เข้ามาดูแค่สองซุ้มผมก็ได้ความรู้ดีๆตั้งเยอะแยะแล้วนะครับเนี่ย
งั้นพ่อว่าเราเดินไปดูที่ซุ้มโน้นกันต่อเลยดีไหมลูก พ่อเห็นเหมือนเขาขายพวกลูกเหม็นการบูนอยู่ เราจะได้ซื้อไปใช้ที่บ้าน
ครับ เอ๊ะพ่อครับ ผมสงสัยมานานแล้วครับว่าทำไมอยู่ดีๆ ลูกเหม็นที่ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า ถึงค่อยๆมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็หายไปเลยนะครับ
เจมส์รู้จักการระเหิดหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้จักครับ
โดยทั่วไปแล้วของแข็งเมื่อได้รับความร้อนก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว แล้วค่อยเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สใช่ไหมล่ะลูก
ใช่ครับ
แต่ก็มีของแข็งบางชนิดนะเจมส์ที่มีสมบัติแตกต่างกันออกไป คือเมื่อได้รับความร้อนแล้วสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สได้เลย ซึ่งการเปลี่ยนสถานะแบบนี้นี่แหละที่เราเรียกว่าการระเหิด
ว้าว การเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจจังเลยนะครับ